เป็นอุบายภาวนาเป็นอุบายเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ให้เกิดมีความคิดความเห็น ให้มันแตกต่างกับความเห็นเดิม ความเห็นเดิมของเราเหมือนกับว่ามันเป็นมิจฉา อยู่ในตัวแต่เราไม่รู้ ว่าเราเป็นมิจฉา ไม่รู้คำว่ามิจฉาคืออะไร สัมมาคืออะไร คำว่ามิจฉานั้นคือ ความคิดความเห็นของเรานะมันขัดมรรคผลนิพพาน มันขัดกันกับแนวทางผู้จะไปสู่เป็นพระอริยเจ้ามันขัดกัน ขัดตรงไหน ขัดตรงที่ว่าอันนี้ก็เป็นเราอันนี้ก็เป็นของของเรา อันนี้ก็เป็นบ้านของเรา เงินทองของสมบัติของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเราทั้งหมด ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านี้ต่อไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ารัก น่าใคร่น่ากำหนัดน่ายินดีอันนี้ก็เป็นมิจฉาอีกแหละ คือมันขัดคำสอนของพระพุทธเจ้าคือมันขัดทางมรรคผลนิพพานนั่นเอง ลักษณะนี้คือเป็นมิจฉาที่ละเอียดอ่อนมาก ส่วนใหญ่เราไม่เข้าใจว่าเราเป็นมิจฉาหรอกแต่ก็เป็นอย่างนี้เนี่ย มันคือมิจฉาคือมันเข้าใจมันผิด แตกต่างกับไตรลักษณ์ ทั้งที่สิ่งนี้มันมีความทุกข์เยอะประมาณ เราเข้าใจว่าต้องการรับความสุขจากสิ่งเหล่านี้ อย่างนั้นมันของที่ไม่เที่ยงแล้วนะ เกิดขึ้นมาแล้วในการตั้งอยู่ชั่วขณะนั้นก็ หมดไปฉิบหายไป เราพยายามจะแก้ไขปัญหาสิ่งที่ไม่เที่ยงให้มันเที่ยง นี่มันขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งของสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่แท้แล้วนะเราก็พยายามจะแก้ไขความจริงให้มันเป็นไปกับตัวเอง สิ่งนี้เป็นมาได้ก็พยายามดิ้นรนทุกวันทุกวัน สิ่งที่ไม่เที่ยงก็จะมาดัดแปลงให้มันทำให้มันเที่ยงให้ได้ สิ่งนี้เป็นความทุกข์ การยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆมันเป็นทุกข์เราจะให้สุขให้ได้ นี่คือเราเป็นมิจฉาคือไม่ยอมรับความจริง ความเป็นจริงมันมีอยู่ก็ไม่ยอมรับเนี่ย คนที่ไม่ยอมรับความจริงมันจะมีรับความทุกข์ตลอดไปหาทางสิ้นสุดไม่ได้เลย คำสอนพระพุทธเจ้าจึงมาให้คนยอมรับความจริงให้เห็นจริงตามเป็นจริงแต่เรามันเป็นมิจฉา คือพยายามฝืนความจริงตลอดเวลา มันจะเกิดความทุกข์ตลอดเวลา นี่การภาวนาต้องเอาหลักความจริงรู้จริงเห็นจริงตามเป็นจริงนี่คือเป็นหลักปฏิบัติที่ถูก